อันนี้เวลามันหล่นแล้วมันไม่เหรอ
เออโอ๊ยขวดสองขวดมาเนี้ยเบิร์ตอะไรสองขวด
เก็บความเย็น
คันคอยีจริงมาแม่ทิน ให้กินปลาแดก
ได้หอยมาแต่ใส่พี่เจน
ใครได้มา
อย่างกล้วยกันมาเจ้า
แห้งมากินปลาแดกแห้งมาเศร้าไงว่าไงสิเจ้าปลาแดก
เอามาตั้งแต่มือใด
ให้ออกละบาดนี้เฮ้ยมันสร้างเด็ดแท้
มาเห็นผู้เจ้านี่แล้วว่าเอาคนเอาออกมาเพิ่นสิเฮ็ดกินบ่
เสียมั้ย
ฉันก็กินจะเอาออกเอาไปไม่บ่เป็นหยังเอาลวกน้ำมันเอา
ใส่เส้นไป
เอาลวกน้ำมันเอา
นึกว่าน้องวนเอาออกมาแต่เนาะ
หนูหาก็ตื่นมาว่าหัน
ตำดองแดง
ต้องใช้คนหาของได้หรอก ลืมมาวางไว้ก่อนลืมวางทีนี้เก็บเข้าไปหมดลืม
ยังตำดองแดง
จะใช้คิดใช้คิดก็แบบ
เส้นขนมจีนแต่เขาทำให้เป็นเส้นแบบนี้
ไปละเดี๋ยวหมดแรงบ๊ายบาย
ยังเส้นเห็ดเลยเนาะ
เส้นล็อกช่อง
ว้าว
หยังว้าว
คนสวย
ตั้งแต่ว้าว
คนสวย
สวยหยังแดดมันออกอยู่
ตำดองแดง
จากกันนี้ไปเอาทางมาหน่อยนะคะเนาะ
แล้วก็ไปใช้
ไม่ใส่ตอนหน้าเขาก็เป็น
ใส่ถามหาแดดกันมาแล้วนะเห็นไหม
แล้ว มันต่อน้ำคือไม่ได้ยากเลย ยากอย่างต่อน้ำคือ
ถ้าจะเอาทางกับหนูเลย
ครับ
เอาให้เพิ่นยัง
บอกจะเอาโทรศัพท์มาแล้วนะ
หนูสิต่อเองมันบ่
เอาอีกบ่
หันหน้านี้ซ้ำมันเป็นไง
คิดมันก็บ่ได้ยากเลยล่ะ
อันนั้นเอาไปสองอัน
ไปเฮ็ดเด้อ
บ่อยากเห็นคือ
เก็บของมีอยู่นะ
และกินกินนี่แล้วนะไปเอาทางกับโอ้
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งกิน
ผมบอกให้ใส่แล้วต่อไปจะได้หนักให้ใส่ของน้ำสร้างกันปั่นคืออาบน้ำนี่คืออาบทันเลยนะ
ทำเดินทอคือ
เขาเดินให้แล้วสร้างแบบต่อเขาซื่อ
โอ้ยไม่เคยพกโทรศัพท์ตั้งติดกะโอ้ย
เอ้าง่าย
มันทำงานไม่สะดวก
ว่าดีไม่เคยพกโทรศัพท์
เนี่ย ไม่มันเกะกะ
มันหอย
แต่ว่าจะตามหาตัวยากจะใช้น่ะเวลาจะใช้น่ะตามยาก
ยังกินยังน่ะ
นี่แหละกุศโลบาย
กล้วย
บ่ไอบ่
เนี่ยกูสโลบายอ่ะประชัยไม่กับหัว
บ่ไอบ่ เออดีเลยเนาะ
นี่แห้งดีแก
นั่นบ่
ด่างกล้วย
ได้แค่ท้องร่วง
ทางไอนะเขาว่าเอาบักกล้วย กล้วยน้อยนะที่มันกำลังสิเบิดเบียงเอามาปานมากินเบิดเบียงแค่
ตำดองแดง
ไอ้
คือบ่ให้เฮ็ดให้ป้ากิน
แต่ว่าพี่เจนนะตำกล้วยนั่นแหละไอ้ทุกทีเลยว่าเป็นอะไร
เฮ็ดให้ป้ากินข้าวแล้ว
กินไม่ได้
คอยรู้ตัวคอยเบิ่งเนาะ
กินยิ่งไอสำลัก
เมนูอาหารเนาะ
กับยางกล้วย
ตำดองแดงเพิ่นว่าพี่น้อง
เอาซอนไปเสียบแล้วให้มันหย่อยลงมาใส่ซอนให้มันแก่
ก็เป็นกับพ่อกินกล้วยดี
เสียไหล
น้ำยางมัน
อยู่ใส่กล่องเจ้า
หน่วยมันน่ะแก้ไอ
บางกล้องค่ะ
ไปลืมบอก
ลูกเล็ก
ไม่ได้เห็นเลย
กำลังเป็นวัยรุ่นน่ะที่มันลบเหลี่ยมที่มันลบเหลี่ยม
ฟาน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 ล่ะ
นี่ของข่อย
มาจับเกลือ
บ่เห็นเลย
ดีนักแล
เพื่อนว่าน
แล้วอย่าเอากล้วยแก่เลยถ้ากล้วยหน่อยเกินไปก็ว่าได้
เขาเป็นทีไรนะ
ลงสีกินลงสี
กินข้าวด้วยกัน
เจ้าอย่างไปสามทีเรื่อง
ป้าน้องโมนะคะมากินข้าวด้วยกัน
ไม่เป็นภาษาบอกมากเหมือน
กวกน้ำยังคือมาแห้งเลย
อ๋ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ้าว
ที่เอามา
อ๋อพี่มาบอก
เนี่ยมันคือแห้งแค่มากวกน้ำ
มากอกน้ำมากอกตาม
แล้ว
มันอยู่บนโคกนะ
เอิ้นมากวกน้ำกัน
เอามาหลายวันแล้ว
มัน
มาจากบ้าน
มันมักน้ำอะนะต้องหดน้ำไม่หลายนะ
มันคือบ่เปียกน่ะมันแห้ง
ก็มาตากร่มไว้อะนะ
ตัวประกอบน้ำ
เอาละเอาละเดชาถามพระพุ่มจัดการกันเบิ่งเถอะ
กูปั๊บตลอดการมันสวย
ตัวใหญ่แรงเลย
เรื่อง
ท
เพื่อความมาแต่6 โมงเด้อ8 โมงแล้วเช้านี่
ไปเข้าตัดผมกลับมาแล้วก็เอาถังมานำ
ครับซื้อ
เอานอน
ไม่พองไม่พาไป
ลุงบอกเท่าเด้ยังมันไป บอกอมแล้วเจ้า
เดี๋ยวเราจะบอก
พร้อมบอกพร้อมบอกไปแล้ว
จะบอกพ่อพ่อพ่อ
เมื่อเราตลาดธรรมดาเนี่ยแล้วมันก็อยากแบบส่งแบบไม่รุ่นไม่รุ่น
โอ้ยเราก็หูจักอยู่ร้านนอนที่ก่อนเนอะ
ำเขาต้องแบบเขามีหนังสือแบบนี้
คงมันไปช่วงนั้นเราไปชวนไปอยู่เนี่ยมันโบไป
ช่วงไม่โอ้
เอาไปปลูกเอาอยู่มันโบไป
ว่ามันคือกระเป๋าพร้อมแล้ว
เมื่อกันแล้วชีวิตออกไปแล้วเขาไปวางนอน
เออเอาใครใครต้องเกลือเข้าไปกันแล้ว
ไม่ได้ไปใส่ดอกอีพอโอ้ยจะกินหลายเนาะจะกินยังเว้ยความหอยนั่งนั่งนั่งอื้อบางคอยนี่ละ
แซ่บ
โอ้ใส่กรอกกับเบิดจ้อยถ้าจะมาจะใส่มาถอดละ
อร่อยมากเลยนะ
อร่อย
มาเองตัวหนูมาเอง
นั่งยิงอยู่บ่
อันเล็ก
FC ส่งมา
เงินเบิ่งเลย
มันนี่มันจะเห็ดเบียกขนาดนี้เห็ดเบียก
เงินเบิ่งเนาะกัดดูกัดมันมากรอกน้ำอยู่บ่
ให้เป็นลุงไปเนาะ
มันเริ่มสุกแล้ว
โอ้ย
เขาก็ใส่ขาเจ้าเหนือเอามากรอก
ไปหาก็เอามาได้ละ
ไม่นั่นมากรอก
แม่นไทยบ้านนอก
กรอกน้ำมันสุกแล้วมันเริ่มสุกแล้ว
ที่เอามา มาตั้งหลายวันแล้ว
มากองน้ำเนื้อมันจะหนา
มันเริ่มสุกแล้วไง
นี่นะคะกับข้าวนะคะ ตอน
เปรี้ยวเลยเนาะ
ตำมากรอกตำมะคุ้ง
มากองน้ำมันจะ
ถามดู
ๆใส่ส้มตำ
ลุงพันธุ์
ถ้ามากองน้ำมันก็จะ
จะไปลงกล้องไปบอก
นี่เรียบร้อยเลย
ว่าแต่ก่อนบ้านอยู่บ้านแต่หนูเนี่ยกกอก
ปลูกไว้มันเป็นหน่วยเลยค่ะ
เป็นดองแดงเรากำลังหิวแล้ว
ตำดอกแดง
มันชื่ออะไรนะ
ก็ยังไม่เรียกดองแดง
มันเด่นบ่มันเต้นได้บ่
มาหาหลวงปู่ไปนะครับเอาลงยาน
มันคือสมอ่ะ เดี๋ยวนี้เรื่องทุกคนบางคน มันคือสมแต่ว่าสมคุณละ
ยืนแต่งมา
แต่เนาะ แต่ว่าเพื่อห่อหนาห่อตาเลย
นะ อย่างแดดทั้งหัวหน้าหัวตาแดดได้บอกออกเลย
ฉันจะถอดปั๊บนี่แดดมาเลยครับบาดเลย
เริ่มมาถอด
อินโนพิโอ
แล้วก็ลง
ฮะ
แล้วก็ลงงาน
บอกมันบอกก่อนบอกโอเค
ก็ลงเด่น
อันหลงลงหันเนี่ยสินะคะมีไม่แทนไม่ใส่เด้อ
มันขามมือขามเว้นอยู่ โมโหอบัดคือ
เอ้ามันก็ตั้มมาตู้เย็นตึงลงมาหันนี่
ห้าลงมาเจ็บไม่ใช่ว่าเมียไม่แทนคอยเด้อบัด
มันบือ
ไปหาสายน่ะจะได้
เอ้ยน้ำผาทางก็อยู่
อันเด็กขังห้ามแซ่บป่าเจ้าเนี่ย
ใส่
ไอ้
หายากย้อนว่าเฮ็ดกับ
สูงสูงกว่านี้พ่อ
มันหายาก
เอาแบบสูงยาวเข้าดีเลย
สูงเบา
ให้เบา
เปลืองเสื้อผ้า
ไม่เปลืองดอก
แล้วปั๊บเลยทีเดียวแล้วมั้ง
ตั้งมาโอ้ยเจ้าสูงสูงไงแล้ววันอ่ะ มันอื่นว่าคนเตี้ยคนเตี้ยอยู่ คนแค่เนาะ
เปลืองเสื้อผ้าเนาะซื้อเสื้อผ้าแพง
พูดน้อยๆแพง
แพงเลย แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ทั้งกินทั้งยาง
เราเลี้ยงแล้วเขาอยากมาชนเจ้าเลยนี่
ตอนนี้เขาวาง รีวาย
ลงสุดปาก
ใช่ใช่ เมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ได้กินเนาะ
ลุงคงดูว่าใครจะไปทำบ้าง
เต็มตู้เย็นยืนเลย
ลุงไถคืนอยู่
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ยังก่อนเจ้าว่าจะที่แจ้งข้าวดียังก่อน
ข้าวดีอย่างนี้
ยังก่อน
อันนี้ก็บอกว่าข้าวดีข้าวดีไม่ได้ทำที่ชุมือใช่ไหมน่ะล่ะ
ก็มีแล้ว
ข้าวดีที่เขาอิ่มแล้วต้องกล้วยกระแทก
ว่าจะไปซื้อยังก่อนว่า
ฮะ
ไปซื้อยังมาเตรียมเป็นยังก่อน
ฮะ
เมื่อกี้นะไปซื้ออะไร
ว่าเดี๋ยวบอกกันบนเฮคลิปอะ
เอาเจ้าเบ้าอะไรเด้ว่าเจ้าสิไปซื้อน่ะอันนี้ไปซื้อยังก่อน
เดี๋ยวว่า ป้าต้องเฮ็ดคลิปก่อนว่า ผมว่าไงหาก่อน
บ่เล่า
เอาเบ้าเนี้ยห้อย
บ่
หาถึงมันทายแล้วแห้ง
บ่
เอาเร็วเร็วนิดหน่อย
โอ้เต็มกล้องเรา
ไว้บอร์ดยังก่อน
ไปเบิ่งกันในคลิปกันที่ล่ะเขาว่าจะให้คลิปแล้วก็ไปเบิ่งกันในคลิปกันที่ล่ะ
เอาเจ้าเบ้าอยู่ได้ตอนจะสิไปยังจะไปซื้อของอะไรน่ะ
ถ้าจะหูบ่ไปเบิ่งในคลิปกัน
ครับ
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
เขาเบ้าให้แน่เออเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งคลิปข่อยไปเบิ่งคลิปเจ้า
ไปดูคลิปป้านะคะถ้าอยากรู้ความลับที่บานุอยากรู้ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ทำไง จบข่าว
การต่างประเทศ
จบแล้ว
เบ้าเองก็ได้ได้นี่จังหน่อย
อะไรกันเท่าไหร่อ่ะ
รายงานสถานการณ์
มันสิว่าเขาเบาก่อนมาด้า เจ้าสิเปิดเผยบ่
ต้องเห็นยังอยู่ ว่าสิว่า ผมไม่น่าเห็นคนเดียวผมแรกได้พอที่มันที่สองหมดละ
รู้กันสิ
เอากินแน่อันเบิร์นอ่ะให้กินนึง
เอามาแลกกัน
อันนี้
แลกกัน
ดูไม่เผ็ดหรอวะ เผ็ดแต่กินหมูหน่อยได้ป่ะเนี่ย
สั่งง่ายมัน
จะกินแอปเปิลบ่ จะต้องบอกมาหน่อยนึง
ไม่อยากวันนั้นท่านพาทางไปซื้อมากินกินได้
แล้วผมฟันให้อะไรป้าไม่ต้องว่าอย่าง
มันเบอร์เรื่องหน่อยสุดท้ายนานเบิ่งไม่ได้ ว่าไม่มีอะไรนะกวนประสาทมันซื่อๆนะครับ
ที่เราส่งยังไงก็ส่งยังไง
เอาขี้กาย
บอกขึ้นกระจอดบอกว่าก็เราเบิ้งบอก
เนี่ย
อุตส่าห์ดีใจเนาะป้าเนาะเผื่อไม่มีของมาส่งมา
ไม่อยากเราเพลงรถเปล่าเลย น้องใหม่ห้ามกลับมาลงตัดดอกมันเหี่ยวมันเองมันแต่มันเดี๋ยวงานเนาะ ถ้าดอกแต่มันดันมันก็กลายเป็นดอกที่มันแห้งมันสุกอ่ะ
มันหล่นมันสิเป็นดอกอยู่บ่มันสิเกิดอยู่บ่
ยัก
เกิดเนาะ
ถ้าเจออะไรเกิดบอกเรา
ถ้าเขาไม่คุมพัน
ถ้างั้นก็ ดอกอะไรมันแห้งก็ไปหวานบี้หวานบี้หวาน
เดี๋ยวมันก็ลดลงหา
พันนี่มันปลูกได้แค่ครั้งเดียวมันจะไม่
ผมนี่
ถ้าเขาคุมพันมา หน้าดาวเรืองมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวไปหาแสงมาแล้วเลย
ฮะ
ไปหาแสงก่อน
เขาย่านเขาไม่ได้ขายเบียร์มันเนาะ
แค่ครบแปดแล้ว
น้ำต้นไม้เรารดน้ำแล้วเหรอคะพี่เรื่อง ผมยัง
ใครรู้หรือเปล่าต้องถามแม่ถิ่น
ลงรดแล้วนะแต่ดีมันไม่แดดนะวันนี้ มันลดเลยเพราะมันฟื้นตัวเขาบอกเพราะว่าไอ้ต้นอะไรคอสมอสน่ะมันแห้งมากเลย
อ๋อต้นไม้ยังไม่ลดค่ะเพิ่งลงเสร็จแล้วมากินข้าว
อ๋อนี่เขาจะได้ไปลงป้านะ
ค่ะ
นะ ดอกดาวกระจายยังไง
คอดบอด
ดาวกระจาย คือฝรั่งเอิญคอนมอดบ้านของเอิญดอกดาวกระจาย
ดอกดาวกระจาย เฮ้ยกันดาวกระจาย
คิดว่าแม่ถิ่นรถหรือยังยังใช่ไหม
ยังเพราะว่าเพิ่งลงเสร็จแล้วก็มากินข้าวเลย
ป้าของหวานอันนี้
ของหวานคุณไอ้คนที่มาเช่ามาแง่เหรอ ว่าไปกินอะไร ไปกินยังก่อไอ้ เขามีไอ้ที่ไอ้กระแล่สามชั้นใช่ไหมล่ะที่เป็นมันเนี่ยกินหมูแห้งไอเลยโอ้ยขึ้นเลย
ไข่
ยิ่งหมูย่างอ่ะยิ่งไอ
สองขวดไม่คนกินไปหรอ
ยิ่งหมูย่างอ่ะยิ่งไอ
รักตุนไปหมู่บ้านนี่โอ้ยเอาบ้านเนาะ
เอามา
แต่ว่าจะไปสกลก็หนี
ต้องขับไปในพื้นที่
ใครไป ป้าแต่บ้านเลยนะ เขาไปซื้อโทรศัพท์มั้ง
เดี๋ยวไปทำที่ก็ได้ ซื้ออะไรที่ก่อน
ไปเที่ยวเฉย
นะแม่น้องมนต์ว่ะ
ฮะ
จะไม่กินข้าวเลย
ไม่กินแล้ว
กินตอนไหน
แม่ดาไม่เห็นติ
ไม่
ป้า แม่ดาเนี่ยนั่งกินอยู่งับงับอยู่
จนจะกินสองค่ำนึงเลยเนาะ
หนูกินได้เท่านั้นแหละ มันแปลกตัวมือหนึ่งที่หนูกินข้าวเทียมมันแปลกดิ
อยากกินอยากกินอยากทุกอันทุกแนว
ผักมะแม่เห็นไหม
มันขึ้นนั่งข้างบนข้างบนขึ้นมานั่งข้างบน
แล้วหาแนวใส่เห็น ไม่ถุงมาไม่ดัง
แท้หมามาลุงคน
ไปกินน้ำมันช็อกโกแลตจากนะ
ฮะ
จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ
บ่มักช็อกโกแลต ก่อนละเมินกับบ่กินบ่มัก
ไปนะคะ เราไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะถึงโน่นเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ